ก่อนกดดูคลิปฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ วันนี้ค่ะมินพาทุกคนมาชมรถใหม่ไมล์น้อยอีกคันหนึ่งนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาจากค่ายนิสสันเป็นรถที่ยอดนิยมนะก็คือ NISSAN ALMERA นั่นเองค่ะ เป็นรถที่ทำชื่อเสียงให้นิสสันพอสมควรเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาขายดี ไปทางไหนก็เห็นคนขับรุ่นนี้กันเยอะนะคะ เพราะว่าข้อดีของเขานะมีอยู่หลายอย่างด้วยกันคือ 1 เป็นอีโคคาร์ที่ราคาประหยัดนะ ตรงนี้เนี่ยออกใหม่เริ่มต้นประมาณ 400,000 กว่า 500,000 พอมาเป็นมือสองปุ๊บ โอ้โห ยิ่งถูกลงไปอีก อย่างคันนี้นะคะ ราคาห่างกับรถใหม่ถึง 150,000เลยนะ ถ้าไปออกใหม่เนี่ย150,000เก็บไว้หน่อๆเอาไปลงทุนทำอย่างอื่นได้เลยนะ และที่สำคัญคือใหม่ใหม่มากๆ จริงๆ เหมือนซื้อรถออกจากศูนย์มาเลยนะคะสำหรับ NISSAN ALMERA คันนี้ยังไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นคอรถเกียร์ธรรมดา โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าต้องชอบแน่ๆเลยก็คือนี่เลยค่ะ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ เป็นรุ่นสีดำเป็นรุ่นSMT นะคะ ตัวออกใหม่เนี่ยราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2019 เนาะหรือว่าปี 2562 แต่ตอนนี้เนี่ยราคาเขาเหลือแค่เพียง 299,000 บาทเท่านั้นเองนะ ตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี 3 จุด คันนี้เป็นสีดำนะ โดยรวมทั่วไป เครื่องยนต์คันนี้เป็น DOHC 3 สูบ 1,200 ซีซี 79 แรงม้า เป็นรถที่เป็น Eco Car ที่ตัวถังเนี่ยเขาเรียกว่ากว้างขวางนะคะ ไซส์พอๆกันกับ Vios เลย ตัวนี้เปิดให้ดูในส่วนของด้านหน้านิดนึง เหมือนรถใหม่จริงๆ ห้องเครื่องเนี่ยก็โหมใหม่ทุกจุดนะคะ นี่นะนี่เลย ภายในของห้องเครื่องนะคะ ดูสิ แผ่นเพจต่างๆของนิสสันยังติดอยู่นะคะน็อตไม่ขยับนะ ตัวนี้นะคะ คานด้านหน้านะคะ เดิมทุกจุดทุกชิ้นนะ ตัวนี้นะ3 สูบ 1,200 ซีซี 79 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 106 นิวตันเมตร คันนี้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 41 ลิตรนะคะ เนาะ มาดูข้างนอกแล้ว มาดูข้างในกันบ้างดีกว่า เปิดประตูเข้ามานะ เวลาไปเช็คนะคะ แกะดู นี่ คันนี้ก็ใหม่นะ เห็นไหมรอยอาร์คจากโรงงานเดิมทุกจุดเลยนะคะ คันนี้ไม่มีชน น็อต ไม่ขยับ ตะเข็บเดิมรอยเดิมนะคะ มาดูด้านในกันบ้างดีกว่า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อุ๊ย เหยียบ3อัน เอาใหม่ โอเค นี่ เลขไมล์คันนี้ค่ะ อยู่ที่แค่เพียง 18,357 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะ โดยรวมข้างในเปิดแอร์เข้ามาเนี่ยกลิ่นใหม่ออกมาเลยอะกลิ่นใหม่มาก เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 5 speed เนาะ เดิมๆทุกชิ้นค่ะ เครื่องเสียงเดิมนะคะแอร์แบ็กด้านหน้ามีอยู่ 2 ใบด้วยกันนะ ราคาคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย แค่เพียง 299,000 บาทนะคะนี่เนาะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,400 บาทนะคะเนาะอันนี้เป็นค่างวดเบื้องต้นนะ อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์จริง ๆ นะคะ ตัวนี้เขาจะมีค่าประกันชีวิต ซึ่งขึ้นอยู่กับเพศและอายุของลูกค้า ค่างวดอาจจะไม่ตรงกันกับที่มิ้นคำนวณให้ เพราะฉะนั้นค่างวดที่แท้จริงก็คือจะเป็นค่างวดที่ธนาคารคำนวณให้นะคะเนาะรู้อย่างนี้แล้วเวลาที่แบบคำนวณค่างวดมาแล้วมันแตกต่างกับที่บอกในคลิปเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยนะ <laughs> ว่ามันเป็นค่างวดที่มีค่าประกันชีวิตนะคะเนาะนี่เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นของการทำไฟแนนซ์นะคะเนาะก็ สมมติว่าลูกค้าอยากได้คันนี้ อยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม แนะนำให้แอดไลน์หามิ้นค่ะ ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ @khoncm นะคะ ติดต่อได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนาะวันเสาร์ร้านยังเปิดอยู่แต่วันอาทิตย์ร้านหยุดนะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 063-464-6041-2 ค่ะ